ลีโวลลิฟคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ New Vios TRD Sportivo Laurier Super Ultra Slim ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก
กี้ก็เคยโดนงอนไม่ใช่หรอใช่ไหม
หนูเคยทั้งโดนงอนทั้งโดนดุเลย two in one นะคะ
เรื่องอะไรฮะ
เวลาชวนไปดูหนังแล้วไม่ไปเขาจะแบบว่าเฮ้ยทำไมวะทำไมดูก่อนทำไมไม่บอกทำไม
อันนี้คือเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะมีแฟนถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าพอเขามีแฟนปุ๊บแล้วเราเป็นไงคะ
หมาหัว
เฮ้ยนายดูหนังกันวันนี้ เฮ้ยไม่ได้ต้องเก็บไว้ดูกับคนอื่นอะ
เอ้า
ทำไม
เฮ้ยนี่
ทำไมอะ
นี่ไง
ยังไม่ได้เป็นแฟนเลย
เราก็ไม่ได้บอกเป็นแฟนเราบอกว่าไปดูกับคนอื่น
ผมกับมากกี้เคยทะเลาะกันทีหนึ่งครับทะเลาะกันแบบงอนกันจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ว่าไปเที่ยวที่ยุโรปด้วยกัน
ค่ะ
แผนของมากกี้เนี่ยคือผมให้มากกี้จัดการหมดเลยเวลาไปไหนเนี่ยมากกี้เหมือนเป็นเปรียบเสมือนเลขาของผมก็คือ
จองตั๋วจองหมดทุกอย่างเขาว่างวันไหนถึงวันไหน
ที่คุยกันไว้คือไปอังกฤษก่อน
ค่ะ
5 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อที่ฝรั่งเศสอีก4 วัน ทีนี้ผมไปอังกฤษเนี่ยตอนนั้นมีพี่มีเกสด้วยมีหลายคนนะครับผมก็ดูบอลผมก็ติดใจไงก็เลยบอกว่าขออยู่ต่อละกัน
แต่หนูเนี่ยให้ไปฝรั่งเศสวันนี้ เพราะว่าเขาจะได้เล่นดิสนีย์แลนด์แล้วเขาก็จะได้กลับกรุงเทพไปก็จะได้กลับมาทำงาน คือไปวันนี้เพราะเขาคนเดียวคนเดียว
เขาอยากไปดิสนีย์แลนด์
เขาอยากไปดิสนีย์แลนด์
แต่ว่าผมเปลี่ยนใจตอนท้ายๆว่าผมอยากดูบอล ผมก็โทรไปเปลี่ยนตั๋วเลยแต่ว่ากี้ก็งอนๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็
หนูโมโหมาก
โมโหมากนางก็เลยแก้แค้นด้วยการที่นางเอาของที่ช้อปปิ้งที่อังกฤษทั้งหมดเนี่ยไปยัดใส่ห้องผมไว้ แล้วบอกว่าแบกกลับกรุงเทพให้ด้วย
นี่ไง
ผมก็โวยวายโวยวายกับนางว่าพิมพ์บอกเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้วะแล้วน้ำหนักมันเกินอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างโมโหทะเลาะกันมาในไลน์ ก่อนขึ้นเครื่องบินที่อังกฤษผมก็เลยพิมพ์ใส่ทวิตเตอร์
ว่า
คนเรานะ มันต้องใจเขาใจเรา อะไรนะ
ยาวอ่ะประมาณว่าต้องใจเขาใจเราต้องรู้จักแบบว่า
อะไร
เหมือนเกรงใจคนอื่นบ้างไม่ใช่แบบเอา
แต่ที่พูดนี่ก็เข้าตัวหมดเลยนะ
ใจ
ไอ้ผมไม่รู้ตอนนั้นผมโมโหไงแต่ว่าผมไม่ได้แท็กถึงใครนะ
ไม่ได้แท็กหนูอ่านแล้วแบบแท็กมาเลยแท็กมา
แล้วนานไหมกว่าคนที่จะมาปรับความเข้าใจกันอะ
แป๊บเดียวอาทิตย์หนึ่ง
แป๊บเดียวค่ะ
แล้วพัดนะคะพัดเคยโดนงอนไหมคะ
เขาจริงๆเขาไม่ค่อยกล้างอนผมเท่าไหร่ครับ
ทำไมเรามีจิตวิทยาอะไรคะ
เพราะว่า
เรามีจิตวิทยาพูดกับพี่ไหมคะเวลา
ทุกวันนี้หลาย ๆ อย่างเขายังต้องพึ่งพิงผมอยู่
พึ่งพิงคุณเรื่องอะไรคะ
บ้าง
เฮ้ยพัดไปสยามเอาไปเอาของที่นี่ไปเอาเนี่ยครับคือ
ใช้น้อง
แต่บอยเนี่ยนอกจากจะเป็นคนขี้เหงาแล้วก็ยังชอบไปนอนห้องน้องๆด้วยใช่ไหมคะได้ข่าว
คือแต่ก่อนหน่องนอนกับพัดผมนอนคนเดียวแล้วก็หน่องก็แยกห้องนอนเลิกกัน
เลิกกัน
ซึ่งผมดีใจ
ดีใจมากอยากนอนคนเดียวมานานแล้ว
อยู่ๆวันนึงพี่บอยก็โผล่เข้ามาแบบเฮ้ย เตียงห้องแกแข็งดีว่ะ ข้านอนห้องนู้นปวดหลังมากแล้วก็ย้ายมาเลย
อ้าว
คือความจริงเริ่มต้นมันมาจากว่าผมอะบางทีก็นอนคนเดียวใช่ไหมมันก็เบื่อเบื่อก็แบบย้ายมานอนห้องหน่องทีนึงห้องพัดทีนึงทีนึงก็3 วัน 4 วันเนี่ยแบบว่าจนกว่ามันจะไล่กลับไป คือแบบเรานอนแล้วแบบคือก่อนนอนเราก็มีเพื่อนคุยเล่นอะไร
คุณเหงาอะดิคุณนอนคนเดียวคุณเหงาอะดิ
ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ
คุณถามน้องคุณไหมว่าเขาเหงาหรือเปล่า
ไม่มันก็จะแบบไล่ผมเพราะมันรำคาญเพราะว่ามัน
คุณกลน
ไม่ใช่ครับมันอยากนอนกลางเตียง
ไม่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ถ้ามีคนมาแชร์ก็ต้องอยู่ริมกัน
เออแต่ผมไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เท่าไหร่ไงเพราะว่าผมอะนอนคนเดียวผมก็นอนข้างเดียว พี่นอน
เออฉันนอนข้างเดียวเหมือนกัน
ผมก็นอน
ข้างเดียว
ผมก็นอนข้างเดียวผมเข้าใจว่าทำไมต้องนอนกลางเตียงวะเขานอนข้างเดียวก็ใช่
เออ คุณดิ้นเหรอหรืออะไร
ก็ไม่ได้ดิ้นครับ แต่คือมันจะมีปัญหาเรื่องผ้าห่มตามมาอีกรอบ
อ๋อ แยกผ้าห่มไปมา
อะไรอย่างนี้
ตื่นเช้ามาคือไม่เคยเถียงกันชนะว่าใครเป็นคนดึง
ผมก็เลยย้ายมาเป็นการถาวรเลยครับผม
อ้าว แล้วคุณทำไง
ผมก็ต้องย้ายออก
แล้วไงแล้วก็กลับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะ ห้องเป็นของพัด
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้พัดย้ายออกจากห้องตัวเอง
ไปอยู่ห้องเขาแทน
แล้วคุณก็ไปอยู่ห้องบอย
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยห้องน้ำ
มี
เสื้อผ้าทุกอย่างใช้อยู่ที่ห้องพัดหมดเลยครับแต่ว่าที่เหลือเป็นห้องนอนที่แยกกันไปนอน
ห้องเดียว
ทำไมห้องน้ำห้องอื่นมันใช้แล้วมันไม่มันเท่าเหรอหรือว่ายังไง
เพราะว่า
มันไม่มีอุปกรณ์เลยครับ
คุณก็ย้ายไปอยู่สิ หยิบไปเนี่ยอะไรที่ใช้
ใช่เพราะอะไรเพราะตอนนี้ห้องนอนผมนอนห้องคุณแล้ว ผมต้องใช้ห้องน้ำห้องนี้ คุณก็ไปใช้ห้องน้ำห้องผมสิ
อ้าว
ยังไม่สำนึกใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดว่าพอไปพัดไปใช้ห้องของแกใช่ป่ะ แล้วสบู่อะ
ทำไม
มันก็หมดลงไปเรื่อยๆ แล้วแกซื้อไหม นี่ใครนี่
คือเรื่อง
คนนี้ใคร
บอยเป็นคนไม่ซื้ออะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ต้องพูดว่าพัดเป็นคนซื้อคนเดียวดีกว่า
พัดยังทนอยู่บ้านหลังนี้ได้อีกเหรอ พัดโดนพี่ชายทั้งสองคนกลั่นแกล้งมาตลอดนะ
แต่ก่อนที่ใช้ห้องน้ำแยกอะครับคือมันจะมีปัญหาเรื่องว่าแชมพูหาย สบู่หาย
อ๋อ คนก็แย่งกันไปไปอย่างนี้
คือใช่คือถ้าเกิดใช้ห้องผมหมดปุ๊บผมก็จะเดินไปห้องพัดแล้วหยิบมา
ใช่แล้วทุกครั้งที่เรา
เราไม่คืน
ไม่คืนทุกครั้งที่พอเราเข้ามาห้องน้ำแล้วอะเรากำลังล้างหัวแล้วก็เฮ้ย
หยิบไปแล้ว เห็นกันอย่างเงี้ยนะ มันหายไปสักคนเนี่ยมันก็เหงากันตายเลยนะจะบอกให้ใช่ไหม
ใช่ใช่
บอยเป็นคนขี้งอนอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีคนน้องวันใหม่ไปติดใครสักคนอื่นเงี้ยบอยจะงอนไหม
ส่วนใหญ่ที่ติดก็เป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้งอนอะไร
อืม
ดีด้วยเราอุ้มเขาก็เหนื่อย
ตอนนี้กี่โลแล้วนะ
15
15 โล
นี่หนักแล้วนะ
15 กิโล
แขนเดียวก็ไม่ไหว
กระสอบข้าวสารนะ
แต่ชอบ
ที่อุ้มตอนที่ถ่ายแบบ
ตอนที่ถ่ายแบบค่ะ
แล้วเป็นไง
คือเขาไม่ยอมยืนถ่าย เขาจะอุ้ม ถ้าอุ้มเขาถึงจะอยู่ในเซต ถ้าไม่อุ้มเขาจะไม่อยู่ในเซต หนูก็อุ้ม แล้วอุ้มสองมือไม่ได้ เดี๋ยวมันโพสท่าไม่สวย
เออเราก็ต้อง
อุ้มมือเดียวค่ะ อีกมือนึงก็เฮ้ยหารู้ไหมกล้ามแขนก็ขึ้นแล้วก็ โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วลงวันใหม่บอกว่า ไม่กี้ไหว กี้ไม่ไหวแล้ววันใหม่กี้ไหวเอาขาหนีบเอาไว้ตรงเอวอะ
ใช่
กี้ไหวกี้ไหว
ไหวสิ
นางไม่ยอมลง
เขาเป็นเทรนเนอร์หนู
เราก็ต้องแบกไว้อย่างนี้
แบกไว้แบกเอาไว้
กลับบ้านเป็นไง
ขับรถไม่ได้มือสั่น มือสั่นแบบปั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 บ
มันมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยมีการปรึกษากันบ้างไหม
ปรึกษากันเรื่องที่สนใจกันมากกว่า อย่างเช่นแบบ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
รองเท้าอะไรพวกนี้
ซีรีส์
ปรึกษายังไงอะ
รายการเกาหลีพัดอย่างเช่นพัดเป็นกูรูเรื่องเกาหลีใช่ไหม
ใช่ผมก็จะเขาก็จะ
เหรอ
ใช่
นี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาต้องยังพึ่งพิงผมทุกวันนี้ครับ
คือ
ถ้าเขาไม่มีผมเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งดู iPad หัวเราะอะไรของเขาทุกวันคือ
อ๋อคือตอนนี้เขาติดซีรีส์เกาหลี
ใช่คือเขาจะมาบังคับ เฮ้ยพัดทำไงวะ เร็วดิ เฮ้ยจะดูตอนนี้แล้วถามว่าไม่ผมทำให้เขาเสร็จ2 วันก็วางอยู่ตรงเนี้ย แต่แบบทำเลยจะดูแล้วคืนนี้กลับมาดูแล้ว
อ๋อให้โหลดให้
ให้โหลดให้โหลด
โถบอยแล้วเสื้อผ้าคุณปรึกษายังไงกัน
ก็ไม่ค่อยปรึกษาก็เอามาใส่เลยครับ
เอามาใส่เลย
เสื้อผ้าเป็นหน้าที่ของผมเอง
คุณแชร์เสื้อผ้ากันไหมคะ
แชร์เสื้อผ้าครับ
ใครเป็นคนซื้อ
เขา
บอย
ครับผม
บอยซื้อ
ผมเป็นคนซื้อ
หน่องกับพัดเป็นคนใส่หน่องทำอะไรบ้างอะในบ้านเนี่ย
น้องไม่ต้องพูดเลย
นอกจากอาบน้ำตัวเองแล้วอะหน่องทำอะไรอีก
ผมว่าผมมีแค่อาบน้ำแหละครับ
แค่นั้นนะ
ปรึกษาเรื่องหัวใจกันบ้างไหมหนุ่ม
ไม่ค่อย
ก็จะเป็น
ไม่มีเลยครับ
แต่ได้ข่าวว่า
ไม่มีนี่
คุยกับแม่
ได้ข่าวว่าเพิ่งอกหักไม่ใช่เหรอคนกลางอ่ะ
จริงว่า
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็มันเป็น
ซีเรียสอีกละ
มันต้องซีเรียสนะอย่างนี้ต้องซีเรียสนะ
ซีเรียสซีเรียสซีเรียสแต่ให้ฉันเดานะที่ผู้หญิงเลิกไปเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมครับ
แกไม่ไปไหนกับเขา
ผมอาบน้ำอย่างเดียวเหรอ
ผมอาบน้ำแล้ว
กินข้าวไม่เราอาบน้ำแล้ว
ไม่แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ผมออกนะปกติผมออก
นี่ไงพอกับหญิงออกว่ะ
ก็คุณไม่ใช่ผู้หญิงนี่ ผมที่เลิกลากันเพราะว่ามันคงเป็นเรื่องแบบ เราไม่ใช่เรามันไม่ใช่อ่ะ เรา
มันไม่ใช่
เรามันชอบอาบน้ำอ่ะ
ร้องไห้หรือเปล่าร้องไห้หรือเปล่า
ตอนนั้นก็มีครับคือเป็นอะไรที่แบบเคลิดเป็นอย่างนี้ผมจะแบบไม่ได้ปรึกษาใครนะแต่ครั้งเนี้ยก็ไปคุยกับแม่
ใช่
ตอนนั้นเขายังไม่ออกยังไม่ย้ายออกจากห้องผมตอนนั้น
เล่าผมมีเหมือนกันผมมีเหมือนกัน
คือตอนนั้น
ตอนนั้นคุณนอนห้องเดียวกัน
ผม
แล้วเป็นไงอาการ
คือปกติแล้วเขาก็เป็นคนคือเขาไม่ได้เป็นคนเงียบๆอะไรเท่าไหร่อะครับคือเขาก็จะมีเรื่องมาชวนคุยมากกว่าพี่บอยมาชวนอะไรเงี้ยอยู่ๆก็แบบเงียบคุยโทรศัพท์อะไรเงี้ยตลอดเวลาผมก็อะไรวะอะไรเงี้ยแต่ก็ด้วย
คุย
ธรรมชาติของบ้าน
คุยเคลียร์โทรเคลียร์อย่างเงี้ย
คุยแบบดูแบบพูดเหมือนจะไม่ได้ยินกันอยู่แล้วอะครับ
อ๋อแบบกระซิบกระซาบมาก
อย่างนั้นก็วางไว้เถอะ
คือเราไม่ได้ยินพูดอะไรมันดึงดังสิวะเฮ้ย
รู้แค่ว่ามีโทรศัพท์อยู่ตรงเนี้ยแต่มัน อะไรอยู่อย่างเงี้ยครับเราก็ คือเราก็รู้แล้วแหละว่าคงมีปัญหาอะไรแต่ว่าด้วยธรรมชาติที่บ้านคือไม่ค่อยถามกันไม่ชอบไม่อยากถามกันเพราะว่า ก็คิดว่าเดี๋ยววันนึงจะเล่าก็คงเล่าเองอะไรเงี้ยครับ แต่ไม่ใช่ว่าอยากรู้ก็ไปถามแม่
ก็อยากรู้
ก็ไปถามแม่
ถามแม่แล้วแม่บอกว่า
แม่ก็จะแบบแม่ก็จะปล่อยทุกอย่างที่แม่ลูกมาแผ่ออกมา
แม่ก็ไม่ได้มีเก็บไว้เหมือนกันเมื่อลูกถามแม่ก็เล่า
แม่ก็แผ่ออกมา
แผ่เลย
ส่วนใหญ่แม่เป็นศูนย์กลางครับถ้ามีอะไรก็ต่างคนต่างไปเล่าแล้วเดี๋ยวแม่ก็
จะ
แม่ก็จะ
ทำหน้าที่กระจายเอง
1 ไปถึง 3เอง
อันนี้เป็นเรื่องน้องอกหักตอนสมัยน้องอยู่มปลาย
เป็นไง
ไม่รู้ทำไมแต่ผมจำไม่ได้ผมรู้แค่ว่า หน่องอ่ะมันนอนคุมโปงอยู่แบบนานมากอ่ะมันก็คืออยู่ขยิกแบบว่างง
อ๋อโทรศัพท์
อยู่แบบโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่ามันทำอะไรวะก็คือไม่ได้เดาอ่ะก็ไป กระชากผ้าห่มเฮ้ย หน่องนอนอยู่อย่างเงี้ยน้ำตาไหล
น่าสงสารอ่ะ โอ๊ย
ผมก็เลยคุมผ้าห่มไป
โอเค
ถามถึงสเปคสาวๆบ้างดีกว่าค่ะว่า ใครชอบผู้หญิงแบบไหนบ้าง
ผมก็แบบเป็น
คนเนี้ยเขาเป็นยังไง
ฮะ
คนเนี้ย
นั่นจริงคือก็แบบเอาคนที่คุยแล้วถูกใจดีกว่าคุยแล้วถูกคอคุยสบายสบายลุยๆอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ต้องลุย
ครับผมน่ารักน่ารักก็พอแบบว่า
น่ารักน่ารักก็พอ
ชอบผู้หญิงตาโตนิดนึง
พี่กับตาโตปะวะ
กลัวเป็นสเปคบอยว่ะ น้องชอบแนวไหน
ของผมก็เป็นแบบ เป็นผู้ใหญ่หน่อยแหละเป็นผู้ใหญ่หน่อย
นี่ไหมผู้ใหญ่ระดับนี้
ไม่แปลกถ้าอยากจะมีแม่คนที่สอง
ได้เมียแถมแม่ อ้าวชอบแนวไหนชอบผู้ใหญ่อ๋ออายุมากกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ คือพูดถึงเรื่องความคิดดีกว่า
อ๋อความคิด
ความคิดเป็นผู้ใหญ่ดีกว่า
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะเราเด็กอยู่ครับ
เพราะเอะอะจะอาบน้ำ
แรก อารมณ์ติดแม่ไง คงติดแม่
ชอบผู้ใหญ่หน่อยคุณอ่ะ
เอาแบบเป็นผู้ใหญ่เพราะว่า เรารำคาญอ่ะ
รำคาญนะ
งิ่งอะไร
เราก็จะไปดุเขาด้วยนะ
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เห็นว่าสไตล์เป็นอย่างนี้
เดี๋ยว
ไป
เลยใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว เอาอย่างบอยเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขามีอาการแบบว่า ศึกษานู่นนี่นั่นกับคนในบ้านรู้ไหมอาการที่เปลี่ยนไปของเขา
รู้ครับเพราะขี้อวด
เหรอ ยังไงยังไงก็อวดไง
ที่ตอนเนี้ยหนังดูทุกเรื่อง หาเรื่องแกดูหนังเรื่องนี้ยังวะแกดูหนังเรื่องนี้ยังวะถามผม
ถามไปอย่างนั้นน่ะ
ถามคือเขาดูทุกเรื่องแล้วไง
อยากจะมาเล่า
ไปดูมาหมดแล้วทุกเรื่องหาเรื่องคุยเฮ้ยเรื่องนี้โคตรฟันของเขาอ่ะ
เพื่อจะบอกว่าไปดูหนังมานะเว้ย
อะไรเงี้ยครับแล้วก็เวลาสมมติว่าแบบถามว่าเฮ้ยอันนี้ก็ไปไหนอ่ะ ใครไปซิงกับสาวสิวะ
ประโยคนี้
ตรงนี้เลย
เหรอ
ไม่ได้พูดครั้งเดียวไม่ได้พูดครั้งเดียวพูดหลายครั้งด้วย
ยังไง
บ่อยมาก
เวลาถามว่าไปไหนไปไหนเนี่ยเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหนข้าก็ต้องอยู่กับสาวสิวะ
อ๋อเดี๋ยวนี้อวดตลอด
เผื่อขามเผื่อขาม
เหรอเจอบ้างไหม
สวนกันนิดเดียวครับยังไม่ทันเจอ
ผมยังไม่เคยเจอเลยครับจริงๆ ก็คือได้ไปแบบดูตามในเว็บหรืออะไร
อ๋อคุณก็ติดตามข่าวที่คุณ
เพราะผมอะ
ทางเว็บไซต์เอา
ไม่รู้กันจนกระทั่งต้องแบบเวลามีรูปใครออกมาเฮ้ยคนนี้ป่าวะ
เดี๋ยวนะคุณยังไม่รู้เลยตอนแรกว่าเขาหน้าตายไงเหรอ
ใช่ผมไม่รู้ผมก็แม่ใช่คนนี้เปล่าอะที่เป็นข่าวอะไรเงี้ย
เออต้องถามงี้
ใช่อะไรเงี้ยครับ
แล้วแม่รู้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วผมต้องมาถามเขาเลย
แล้วแม่ไม่ทำอย่างนี้เหรอ
แม่เล่าป่ะแม่เล่าป่ะเรื่องเนี้ย
ก็เล่าครับเล่าบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาพูดคุยกันเรื่องมาร์กี้มาทำธุรกิจกับบอย
เออขายของแล้วเว้ยเฮ้ยช่วงหน้า
นี่มันแตกต่างจากไอศครีมโยเกิร์ตอื่นๆยังไง
ถ้าเกิดว่าคุณกินที่ญี่ปุ่นรสชาติยังไงที่เมืองไทยก็อย่างนั้น
เฮ้ยอร่อย
ที่กินของคุณโมทำไม